นิทานเรื่อง ขลุ่ยวิเศษ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนชนบทห่างไกล ที่ชื่อว่าหมู่บ้านทุ่งทอง ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ที่เมื่อแสงอาทิตย์อัสดงกระทบต้นข้าว ก็สะท้อนแสงระยิบระยับดังทองคำเปล่งประกาย จึงได้ชื่อว่าเช่นนั้น ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าแก้ว อายุเพียง สิบสอง ปี รูปร่างผอมเกร็ง ผิวคล้ำจากแดด แต่มีดวงตาใสซื่อ และเต็มไปด้วยความหวัง แก้วกำพร้าพ่อแม่ อาศัยอยู่ในกระท่อมปลายนา กับยายชราผู้เลี้ยงดูเขาด้วยใจอ่อนโยน แก้วเลี้ยงควายให้ชาวบ้าน แลกข้าวสุก และปลายข้าวไว้ประทังชีวิต แม้ยากจนข้นแค้น แต่เขากลับไม่เคยบ่น มีเพียงสิ่งเดียวที่เขารักยิ่งกว่าอะไร คือขลุ่ยไม้ไผ่เก่า ที่เขาเก็บได้จากริมน้ำตั้งแต่ยังเล็ก ขลุ่ยนั้นสลักลวดลายคล้ายลายยันประหลาด เมื่อใดที่แก้วเป่า เสียงขลุ่ยก็หวานละมุน อ่อนโยนเหมือนลมจากยอดเขา เย็นใจดังสายน้ำในยามแล้ง เสียงนั้นทำให้ฝูงควายสงบหลับตาพริ้มใต้เงาไม้ใหญ่กลางทุ่งนา ในยามเย็น แก้วมักนั่งอยู่บนคันนา เป่าขลุ่ยพลางมองพระอาทิตย์ตก สีทองของท้องฟ้า สีเขียวของต้นข้าว และเงาครึ้มของภูเขาไกลโพ้น หลอมรวมกันเป็นความงามอันสงบงามอย่างที่สุดในชีวิตของเขา แต่แล้วในคืนหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์เพ็ญ เสียงขลุ่ยที่แก้วเป่ากลับเปลี่ยนไป คืนนั้น แสงจันทร์เต็มดวงลอยเด่นเหนือยอดไม้กลางท้องทุ่ง ลมหนาวระลอกแรกของปี พัดเบาๆจนรวงข้าวเอนหายดั่งเกลียวคลื่นสีทอง เด็กชายแก้วนั่งอยู่ริมลำคลองสายเล็ก ใต้ต้นไทรใหญ่ที่ขึ้นโดดเดี่ยว มีเพียงเสียงจิ้งหรีดและกบร้องประสานเป็นบทเพลงเงียบงันของธรรมชาติ แก้วหยิบขลุ่ยไม้ไผ่อันเก่าออกมา เป่าอย่างอ่อนโยนตามที่เคย เขาไม่รู้ตัวเลยว่า แววตาของเขาในยามนั้นเปล่งประกายบางอย่างที่เปลี่ยนไป ทันใดนั้นเอง เสียงขลุ่ยที่เคยเศร้าโศกกลับแปรเปลี่ยนเป็นท่วงนำนองแปลกประหลาด ทั้งหวานซึ้งและลึกล้ำ เหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง ลมเย็นพัดหมุนวนรอบตัวเขาอย่างนุ่มนวล ดั่งมีบางสิ่งมองมาจากฟากฟ้า จากกลางสายลมมีเสียงกระซิบเอ่ยขึ้นเบาๆในน้ำเสียงที่ทั้งชวนฝันและชวนขนลุก ผู้ครอบครองขลุ่ยวิเศษ เจ้าจงตามหาเนื้อเสียงทั้งห้าอันเป็นทางแห่งใจ เมื่อเจ้าเป่าขลุ่ยครบทั้งห้า เจ้าจะรู้ว่าเสียงแห่งหัวใจจริงแท้เป็นเช่นไร สายลมค่อยๆสงบ เสียงเงียบลง ขลุ่ยในมือแก้วเปล่งแสงวูบวาบ แล้วเงียบสนิท ลวดลายที่เดิมจามตา กลับคมชัดขึ้น ราวกับมีพลังบางอย่างไหลเวียนอยู่ภายใน ตั้งแต่นั้นมา แก้วเริ่มฝันถึงสถานที่ประหลาดในยามหลับ คือป่าทึบ แม่น้ำใส ภูเขาสูง และเมืองโบราณที่ไม่มีใครรู้จัก เขาเล่าความฝันให้ยายฟัง ยายเพียงยิ้มเจือนๆ แล้วลูบศีรษะแก้วเบาๆ ไม่เชื่อ ไม่ปฏิเสธ แต่ก็น้ำตาคลอ เช้าวันหนึ่ง แก้วตื่นแต่ฟ้าเพิ่งสาง หยิบขลุ่ยสะพายไหล่ พร้อมย่ามเก่าและเสื่อพับ เขาโค้งกราบยายผู้เลี้ยงดูมา และก้าวเท้าออกจากหมู่บ้าน สู่โลกกว้าง เพื่อเริ่มต้นการเดินทางตามเสียงในลม แก้วเดินทางออกจากหมู่บ้านทุ่งทองมาไกลหลายวัน จนถึงขอบป่าดงดิบที่หนาทึบและเขียวขจี เขาได้ยินเสียงนกหวีดหวาน ผสมกับเสียงใบไม้กระทบกันอย่างมีชีวิตชีวา แต่ก็พบชาวบ้านกลุ่มเล็กๆ ที่กำลังแตกตื่นอยู่ริมป่าลึก ภูตป่ามันรบกวนชาวบ้านเรา บุกเข้าทำลายไร่ข้าวทุกคืน ชายแก่เล่าเสียงสั่น แก้วนึกถึงเสียงขลุ่ยในมือ แล้วเป่าขลุ่ยไม้ไผ่ด้วยหัวใจที่มั่นคง เสียงลอยละล่องผ่านต้นไม้เข้าสู่ป่าอย่างนุ่มนวล เหมือนเป็นคำเชิญชวนแห่งความสงบ ไม่นานนัก ภูตป่าที่เป็นเงามืด และไฟน้อยสีเขียวเรืองรอง ค่อยๆ ปรากฏตัวออกมา พวกมันหยุดเคลื่อนไหว และค่อยๆ เงียบเสียงลงด้วยเสียงเพลงจากขลุ่ย เสียงอันเปี่ยมด้วยความรักและความเมตตาทำให้ภูตป่าหลับไหลอย่างสงบ ชาวบ้านปลอดภัย และทุกคนรวมใจช่วยกันสลักเสียงแห่งน้ำใจ ลงบนขลุ่ยที่แก้วถืออยู่ เสียงนั้นคือสัญลักษณ์ของการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และความรักที่ทำให้สิ่งเลวร้ายคลายลง ก่อนเดินทางต่อ แก้วได้รับเมล็ดพืชศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเมล็ด จากหญิงชราผู้เป็นหัวหน้าชาวบ้าน เธอบอกว่า เมล็ดนี้จะออกดอกเมื่อใดก็ตามที่เจ้าทำความดีด้วยใจบริสุทธิ์ แก้วรับเมล็ดมาอย่างขอบคุณ แล้วออกเดินทางต่อไป ด้วยหัวใจที่มั่นคงและความหวังในอนาคต หลังจากที่แก้วได้รับเสียงแรกจากป่าใหญ่ แก้วเดินทางต่อด้วยใจที่มั่นคง แต่เส้นทางของเขายังเต็มไปด้วยบททดสอบที่ท้าทาย วันหนึ่ง เขามาถึงหุบเขาหมอกหนาทึบที่คล้ายหลุดออกจากนิทาน เมื่อเข้าไปลึกลงไป เขาพบเจ้าหญิงผู้หนึ่ง ถูกปีศาจแมงมุมยักษ์จับตัวไว้ในกรงทองใต้น้ำตก เสียงเรียกหาความช่วยเหลือของเจ้าหญิงทำให้แก้วรู้ว่าเขาต้องกล้าหาญขึ้นกว่าเดิม แก้วใช้ขลุ่ยเป่าด้วยเสียงดังและมั่นคง เสียงขลุ่ยดังก้องสะท้อนในหุบเขา ปีศาจแมงมุมหวาดกลัวและเริ่มถอยหนี สุดท้ายก็หนีไปท่ามกลางม่านหมอก แก้วช่วยเจ้าหญิงออกมาได้ เจ้าหญิงมอบเสียงที่สอง เสียงแห่งความกล้าหาญให้แก่แก้ว สลักไว้บนขลุ่ยเป็นลวดลายดอกบัวสีเงินส่องแสง จากนั้นแก้วเดินทางไปยังหมู่บ้านที่แล้งน้ำมาเนิ่นนาน ชาวบ้านกำลังสิ้นหวังเพราะขาดฝน เขาใช้เมล็ดพืชศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับจากชาวบ้านในตอนก่อน มาปลูกต้นไม้แห่งฝน เสียงขลุ่ยเปลี่ยนเป็นท่วงทำนองนุ่มนวลและชุ่มชื้น ไม่นานนัก ฝนก็ตกพรำลงมา ช่วยให้ต้นไม้เจริญงอกงาม ชาวบ้านยินดี และสลักเสียงที่สาม เสียงแห่งความเมตตาลงบนขลุ่ย แก้วรู้ว่าความเมตตาเป็นพลังที่สามารถเยียวยาและสร้างชีวิตใหม่ หลังจากที่แก้วเก็บเกี่ยวเสียงแห่งน้ำใจ ความกล้าหาญและความเมตตาแล้ว แก้วกลับมายังหมู่บ้านทุ่งทองอีกครั้ง แต่คราวนี้แก้วเจอกับความทุกข์ยากที่หนักหนากว่าเดิม เจ้าเมืองผู้มีอำนาจในท้องถิ่นเกิดโลภมากขึ้น เขาสั่งเก็บภาษีหนักหน่วง และทำลายแหล่งน้ำเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเอง ชาวบ้านทนทุกข์ทรมาน ข้าวนาแห้งเหี่ยว และผู้คนต่างสิ้นหวัง แก้วเป่าขลุ่ยไม้ไผ่อันเก่าอีกครั้ง เสียงขลุ่ยแปรเปลี่ยนเป็นท่วงทำนองอ่อนโยน ผสมผสานระหว่างเสียงทั้งสามที่เขาได้รับมาอย่างน่าประหลาดใจ ทันใดนั้น ฟ้าครึ้มและมีฝนตกลงมาอย่างชุ่มชื้น ข้าวสาลีและต้นไม้เขียวชอุ่มขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านต่างชื่นชมยินดี และกลับมามีชีวิตชีวา เจ้าเมืองผู้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จึงสำนึกผิดและกลับตัวเป็นคนดี เขาขอขมาชาวบ้านและสัญญาจะปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยความซื่อสัตย์ ในขณะที่แก้วเป่าขลุ่ย เสียงที่สี่และเสียงที่ห้าปรากฏขึ้นอย่างสวยงาม คือเสียงแห่งการให้อภัย และเสียงแห่งปัญญา ซึ่งสลักลวดลายงดงามบนขลุ่ยด้วยแสงสีทองบริสุทธิ์ ขลุ่ยวิเศษเปล่งแสงวูบวาบ ก่อนจะละลายกลายเป็นผงทองที่ปลิวไปตามสายลม ทิ้งไว้แต่ความสงบสุข และความหวังในใจของผู้คนทั้งหมู่บ้าน แก้วไม่ได้เป็นเพียงเด็กเลี้ยงควายอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้ส่งต่อเสียงแห่งคุณธรรม และความดีงามให้โลกใบนี้